คือเขาจะไม่ตัดรูปพี่ออก
โอ้ ฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับ
โอ้สองคนต่อนะคะ
ครับ
ได้ครับ
อ่ะใครยัง
มันไม่มี
เห็นขึ้นนะ
ได้ไหมฮะ
ไม่ได้
หืม
เรา
สองทุ่มแล้วไหม แบบนะ
อันนึงนะพี่จูนมันเสียบยังไงวะ
พันหัวพันหัว โอเค
อ่า
เริ่มเลยนะ
ยังอยู่ใช่ไหม
นะ
ยังอยู่ใช่ไหม
อยู่
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับงานเมื่อคืน
โอ้ขอบคุณ
โอ้ยขอบคุณครับ
เป็นรางวัลแรกป่ะคะ
ครับขอบคุณครับ
รางวัลแรกของเขมจิราครับ
เป็นรางวัลแรกของเขมจิราหลังจากที่เรา on air ไป
ใช่หลังจาก on air
ใช่ใช่ครับ
แต่คือ on air แค่แบบ5 EP ก็ความ
ก็ ขอบคุณทุกคนมากๆครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้การตอบรับอย่างที่บอกว่ารางวัลเมื่อวานเป็นรางวัลที่มีกระแสเนาะเขาเรียกชื่อเต็มว่าอะไรนะ
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
เออเรียกชื่อเต็มว่าอะไรนะ
เมื่อวานเราชื่อรางวัลอะไรนะลูกปิง
The Phenomenon of the Year
The Phenomenal
ภาษาไทยก็ได้
of the Year รางวัลอะไรนะ
ปรากฏการณ์แห่งปีครับ
ปรากฏการณ์แห่งปี
ใช่ใช่
ก็อย่างที่บอกเลยครับว่าที่มันเกิดปรากฏการณ์นี้ได้ก็เพราะว่า ทุกคนเพราะว่าทุกคนให้การตอบรับดีแล้วก็ให้การเอ็นดูเขมจิรา ก็ มันจะไม่เกิดขึ้นได้ถ้าทุกคนแบบไม่ได้แชร์หรือส่งข่าวสารแบบออกไปให้พี่ๆน้องๆหรือคนรอบข้างทุกคนได้เห็นอะไรแบบเนี้ยก็อยากขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับก็ เป็นรางวัลที่พวกเราเป็นตัวแทนออกไปรับ ใช่ใช่
ใช่เป็นรางวัลของคนเบื้องหลังด้วยแหละครับเพราะว่าหลายๆคนก็เหนื่อยๆเนาะสิ่งนี้ก็จะเข้าไปอยู่ใน
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรความทรงจำของแบบทีมงานที่ตั้งใจทำทุกคนทุกฝ่ายนะครับแล้วก็ที่สำคัญ
ครับ
เป็นแฟนของพวกเราก็น่าจะหายเหนื่อยเพราะว่า จาก EP ล่าสุดก็เทรนกันหนักพอสมควร
หนักหนักมากหนักมาก
แล้วก็ EP ที่ผ่านๆมาก็ค่อนข้างแบบหนักหน่วงกันเนาะแล้วก็เห็นถึงความตั้งใจความพยายามแล้วก็
ครับ
การสู้อะของแฟนคลับที่อยากให้มันออกไปสู่สายตาของทุกคนอะไรเงี้ยครับก็ มันเลยถึงเกิดคำว่าแบบว่า phenomenal ขึ้นมาจริงๆ เพราะว่าแค่พวกเราเอง มันอาจจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขาดการ support จากแฟนๆที่แบบตัดคลิปบอกต่อกดรีหรือพี่ๆสื่อที่ช่วยกันแบบ
ครับ
แพร่กระจายข่าวเกี่ยวกับเขมจิราต้องรอดเราต้องขอบคุณทุกฝ่ายจริงๆครับเป็นรางวัลของทุกคนเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ ขอบคุณมากๆเลย
คิดไหมว่ามันจะแบบมาแรงขนาดนี้มันแค่5
ครับ
EP แต่แบบกระแสมันมาแรง
จริงๆคิดไหมเหรอฮะ เรียกว่าแอบหวัง เพราะว่าตอนแรกที่คุยกับน้องว่าแบบ เอ๊ะถ้าตอนซีรีส์ on เนี่ยแบบเดี๋ยวเราช่วยกับ พี่ๆทุกคนแบบเราน่าจะไปแบบ5-6 แสนแบบ EP แรกโอเคแล้วนะให้ EP 2แบบมันขึ้นล้านได้ก็แบบ โอ้ยมันน่าจะเป็นแบบอะไรที่แบบเหนือความคาดหมายมากๆอะไรแบบนี้ก็พอ EP แรกแตะล้านหรือ EP แบบต่อๆมามันขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยรวมถึงเรตติ้งเนี่ย มันทำให้ รู้สึกว่า เหมือนเราได้รับความรักจริงๆอ่ะเหมือนเราแบบได้รับ โอบอุ้มได้รับกอดตลอดเวลาอะไรแบบนี้ ก็มันเป็นสิ่งที่แบบ ที่ดีมากๆอยากให้มันเป็นแบบนี้ต่อๆไปจนแบบ จนหลังจากซีรีส์จบหรือว่าแบบ ยังไงก็อยากให้ทุกคนอยู่กับเราต่อไปเรื่อยๆครับ
ใช่
เมื่อวานมันเกิดช็อตอะไรตอนสุดท้ายนะทำไมแยกกันล่ะ
ตอนไหนฮะ
ตอนไหนครับ
กำลังถ่ายรูปอะลูก
เขาแซวกันว่าทำไมคุณถึงแบบว่าทำไมน้ำ
ถ่ายรูป
อ๋อ
ปิงถึงไปอยู่
ไม่คือ ขออธิบายหน่อยอันนี้ทุกคนอาจจะข้องใจว่าทำไมถึงแยกกันก็คือทีแรกตอนซ้อมเนี่ย เราซ้อมแล้วก็ คือเราไปยืนคู่กันตอน finale แล้วทีเนี้ยผมก็บอกว่าคุยกับน้องว่าแบบ ถ้าไม่ใช่ คุยกับน้อง
คุณพูดของคุณให้จบเลยเดี๋ยวผมพูดฝั่งผมบ้าง
คือคุยกับน้องว่าถ้าแบบ ถ้า ตอนที่เราเดินจริงเนี่ย เราก็เดินตาม blocking จริงๆไหมเพราะว่าตอน blocking จริงเนี่ยเราต้องแยกกันครับ ทีเนี้ยพอถึงตอนที่เดินจริงอ่ะก็เลยแยกกันไปอยู่อีกฝั่งนึง แต่ทีเนี้ย ผมอ่ะ พยายามหาน้องแล้วแต่ผมหาไม่เจอ เพราะคนเยอะมาก ใช่คนมันเยอะมากผมหาไม่เจอถ้าแบบพี่ๆมีคลิปอาจจะเห็นผมแบบผมชะโงกดูอยู่อะไรแบบนี้
ไม่มีเลยผมทำหาทั้งคืน
ฮะ
เอามุมผมบ้างแล้วกันมุมน้ำปิง
พี่ก็ตามหาแต่มันหาไม่เจอ
คือน้ำปิงเนี่ยน้ำปิงอ่ะได้รับถ้วยรางวัลมาซึ่งได้รับบีบมาว่าเก่งน้ำปิงต้องถือด้วยกันนะครับก็เลยคิดในใจแล้วว่าอุ้ย พี่ๆ organize ครับฝากตามพี่เก่งได้ไหมครับเพราะว่าอยู่สุดปลายนู้นเลยอะไรเงี้ยเราก็ภาวะพะวงถอยหน้าถอยหลังเดินเข้าก็แล้วออกก็แล้วจนแบบที่ที่เรายืนอยู่ก็มีพี่ๆคนอื่นมายืนแทรกแล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอ้าวแล้วเรายืนตรงไหนอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ไหวแล้วเราก็อยากวิ่งไปตามหาพี่เราไงฮะแต่ว่าก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมพี่เราไม่ถอยมาดูเราเลย
เออ
ที่เราไป
นี่คุณอยู่ตรงไหนแล้วผมก็ชะเง้อเหมือนคุณกำลังคุยกับพี่ซีหรือใครสักคนแล้วก็
เออ คุยกับพี่ซีอยู่
ไปยืนเมา
distract ความสนใจไปแล้วผมก็รู้สึกว่า
ยืนเมาส์กับพี่ซี เออ
ถ้าไม่ยืนกับผมก็ไม่เป็นไรแล้วผมก็เดินไปกลางเวทีผมก็เจอพี่มิวพรรษาแล้วผมก็รู้สึกว่า อุ้ยเขาน่ารักเขากำลังถ่ายรูปกันอยู่ฮะ อ๋อโอเคครับ
มันเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเขากำลังถ่ายรูปกันอยู่ก็เลยแบบ
ครับ
ไปยืนข้างพี่มิ้วแล้วก็ถือถ้วยรางวัลอย่างนี้ฮะ ประมาณนั้นครับ
นั่นแหละแต่ผมพยายามหาแล้วถ้าทุกคนมีคลิปแบบผมก็หาดูแต่ด้วยความที่ผมเป็นคนแบบ คนซื่อๆไงเขาบอกให้ยืนตรงนั้นก็ยืนตรงนั้นอะไรแบบเนี้ยยืนตาม blocking อะไรแบบเนี้ยก็กลัวแบบ พี่เขาจะเสียหายหรือว่ายังไงไม่เป็นไปตามบีฟอะไรก็ยืนอยู่ตรงนั้น
เสียหายไหมไม่รู้แต่อาจจะเสียใจ
ได้ครับได้ครับ
เฮ้ย น้องควรจบไปน้องยังพูดไม่จบเลย
โอเคค่ะจบค่ะขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ
อ่า
เชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่ค่ะ
เดี๋ยวน้ำปีขอ
เอาตามที่พี่
เรานะ
ขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยนะ
ขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยนะครับ
เราหน่อยเลยอ่ะ
แอบตรง
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้นะนี้ต่อนะ
งานเขาค่ะมันจะออก ตรงนี้ค่ะขอบคุณด้วยนะเก่ง
ไอเก่งน้ำปิงก็มีค่ะ
ขอบคุณด้วยค่ะ หนึ่งสองสามเก่ง
เขามากมันจะออกไปงานเขาค่ะมองกลางก่อนก็ได้จ้ะ
เก่งโอเค
โอเคกินน้ำปิงก็มีค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะจ๊ะ
นี่นะคะ